สวัสดีครับทา ทา channel พบกับพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ร้อยวันพันปีพี่น้อง มาว้าวพิซซ่า ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้กิน <laughs> มาพี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่บ้านบ่เคยได้กินจักเที่ย มามา แซ่บนำกันพี่น้องมามา เอาลงมาจังหน่อย มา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  พิซซ่งพิซซ่าพุ่นแล้วเพิ่น ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ มา เฮ้ โอ้ โอ้ โห กินยังไงอ่ะพี่น้อง ใส่ อันนี้ไปก่อน ใส่ไอ้ผักชี <laughs> ก็ใส่พริกเข้าไป กินอยู่ร้านนะพี่น้องมันจึงอัน มันฮ้อนไหมเนาะ ว่าบ่ มันฮ้อน เป็นชีสออกมา โอ้บ่ได้กินกันละจะเป็นจั่งใดน้อ มันสิบ่ผิดกระบูนบ่ มา จวดจาดเลยทีเดียว แซ่บใจพี่น้องนะ อืม อืม มีบักนัด แฮม แล้วก็ อะไรไม่รู้ อืม อืม แค้น ต้องเลยซี่อย่างนี้ ซี่แข็งแข็ง
น้ำแข็งไม่มี
อืม แค้นแป้ง โอ้ โอ้ย อืม เขาคือให้หน่อยแต่ซอสคุมื้อนี่พี่น้อง ซอสมันแพงบ่ อืม อืม ผักชีโรยหน้า
เอาที่หยังเขาเอิ้นอิหยัง
อืม อืม
แฮมชีสหรือเปล่า
ไม่มีชีสหรอก
ไม่มีชีสหรอ
อืม หนานุ่ม โอ้โหคือยาก อืม หนานุ่มพี่น้อง ขอบหนา อืม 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 อืม